ซึ่งสำหรับตัวของเกมนี้นะครับสำหรับต้นไม้เนี่ยไม่ว่าเราตีมันนะครับตัวของต้นไม้เนี่ยมันก็จะไหลลงมาแบบนี้นั่นเองนะครับผม ใช่ครับวันนี้ผมเล่น Minecraft แบบสมจริงขึ้นครับแล้วก็คนส่วนมากที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ยังไม่ได้กดปุ่ม subscribe ให้กับช่องผมถ้าหากชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe และแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับเอาล่ะเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยดีกว่า โย่ รถทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม Filllykung กันอีกแล้วนะครับผมทุกคนครับคืออย่างนี้ครับวันนี้เนี่ยผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่งครับเขาได้ทำการสร้าง Minecraft ขึ้นมาใหม่เนี่ยโดยการที่ใส่ตัวของฟิสิกส์เนี่ยเข้าไปในเกม Minecraft นะครับแล้วสิ่งที่ออกมานะครับก็บอกเลยครับว่าบันเทิงจะจัดเลยนะครับผมวันนี้คลิปนี้เราจะมาลองเล่นเกมนี้กันนั่นเองนะครับมาเราไปลองเข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับโดยการกด Play แล้วก็ Create World นั่นเองอย่างแรกเลยนะครับที่ผมเข้ามาผมสังเกตนะครับก็คือมือของเรานี่เหมือนเยลลี่เลยครับแกว่งไปแกว่งมาอยู่ๆนะอะไรเนี่ย โผล่มาจากไหนคุณพี่ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือมือของเราเนี่ยมันเหมือนเยลลี่เนี่ยครับผมเดินไปเดินมาก็แกว่งไปแกว่งมาแถมเวลาเราสั่นแบบนี้นะครับมันก็เหมือนแบบ เออแกว่งแบบอยู่นิ่งนิดนึงด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผมโอ้ย แต่ที่นี้นะครับในตัวของเกมนี้ไม่ได้มีแค่แขนสั่นอย่างเดียวนะครับผมในระบบตัวของเกมนี้เนี่ยฟิสิกส์ก็ค่อนข้างสมจริงนะผมปกตินะครับเวลาเราตัดต้นไม้ได้ไหมครับมันจะลอยใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่กับเกมนี้นะครับผมแต่ก่อนอื่นขอฆ่าซอมบี้หน่อยโอ้ยมันเกิดอะไรเยอะขนาดนี้มามามาดิมาดิมาดิโอ้ย สำหรับตัวของเกมนี้นะครับสำหรับต้นไม้เนี่ยไม่ว่าเราตีมันนะครับตัวของต้นไม้เนี่ยมันก็จะไหลลงมาแบบนี้นั่นเองนะครับผมก็แน่นอนนะครับสำหรับตัวของเกมนี้มันเอาไว้ทำให้แบบฟิสิกส์เนี่ยมันสมจริงขึ้นนั่นเองนะครับผมเอาเอาไงซอมบี้เฮ้ยมันจะบุกอะไรนั่นอ่ะเฮ้ยเอาไงเอาไงไอตัวนี้ด้วยไอตัว แล้วคราวนี้นะครับก็แน่นอนก็เราสามารถขุดดินกันได้ด้วยนั่นเองนะครับเพียงแค่หยิบ pickaxe มานะครับแล้วก็ทำการกดตีตีตีมันไปนั่นเองนะครับเพียงเท่านี้เนี่ยคุณก็จะได้ทำการขุดดินแล้วนั่นเองนะครับผมแต่ที่นี่นะครับที่บันเทิงกว่าเดิมนะครับก็คือเราสามารถวางบล็อกได้ด้วยนั่นเองนะครับแต่ทีนี้ระบบการวางบล็อกเกมนี้มันจะพิสดารนิดนึงนะครับตรงที่ว่าเวลาเรากดคลิกขวานะครับมันก็จะแบบปาบล็อกไปแบบนี้นั่นเองนะครับคือเอาง่ายๆนะครับอุ้ยอุ้ยเอาง่ายๆนะตอนนี้ผมหนีซอมบี้ก่อนดีกว่านะครับเอาง่ายๆนะครับสำหรับตัวของเกมนี้นะครับถ้าหากคุณอยากจะวางบล็อกเนี่ยมันคือเป็นการปาบล็อกไปแบบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วถ้าผู้ชมน่าจะสังเกตกันแล้วนะครับว่าเวลาผมวิ่งไปมาอะไรอย่างนี้นะครับตัวผมมันจะเหมือนแบบมันจะสั่นๆกันด้วยนั่นเองนะครับผมเพราะว่า ก็แน่นอนนะครับเวลาเราวิ่งเนี่ยมันก็แบบสั่นๆสั่นๆนิดนึงกันด้วยถูกต้องไหมครับอ่าทีนี้นะครับสำหรับตัวของเกมนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของวิธีการ crafting ด้วยนั่นเองนะครับณปัจจุบันเนี่ยเขาได้สร้างตัวของ crafting recipe หนึ่งอันนั่นเองนะครับถ้าหากเราเจอเพชรนะครับผมเราก็จะสามารถสร้างปืนมายิงซอมบี้กันได้นั่นเองนะครับย้ำนะครับว่าใช่นะครับคือสร้างปืนเนี่ยมายิงซอมบี้ได้เลยแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมจะต้องขุดเหมืองกันก่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะผมรู้สึกว่าผมอาจจะไม่รอดนะครับผมผมควรจะรีบขุดลงไปก่อนที่ผมจะโดนซอมบี้ฆ่าอีกรอบนึงเอาไงซอมบี้เอาไงซอมบี้เอาไงซอมบี้แล้วผมว่าผมหนีก็ดีกว่าอ้าวหัวใจเคยหัวใจแล้วครับเหลือหัวใจแล้วโอเคครับผมว่าตอนนี้ผมน่าจะปลอดภัยแล้วนะครับท่านผู้ชมผมว่าผมจะได้ขุดเหมืองอย่างปลอดภัยโอ้โหเกิดข้างๆเลยโอเคผมไม่ปลอดภัยก็ได้ครับรู้อะไรไหมครับผมว่าผมมีวิธีหนึ่งนะครับที่เราจะทำให้เราได้ปืนกันแบบง่ายดายกันเลยนะครับผมผมมีวิธีหนึ่งนะครับก็คือกด escape ครับกด bye bye แล้วเราก็กด play ใหม่นะครับกด start with gun แล้วก็กด create new world อีกรอบหนึ่งนะครับเพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะเกิดมาพร้อมกับตัวของปืนแล้วนั่นเองนะครับผมทีนี้นะครับสำหรับตัวของปืนนะครับก็แน่นอนว่ามันยิงได้นะครับแต่วิธียิงมันจะแปลกๆนิดนึงนะครับตรงที่ว่ากระสุนเนี่ยมันจะเด้งแบบ projectile จ๋ามากเลยนะครับแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเราจะต้องเล็งยังไงนะครับผมคือเอาง่ายๆคือเราจะต้องกะจอของเรากันเองนะครับว่ามันจะโดนซอมบี้เมื่อไหร่นั่นเองนะครับผมอ๋อแล้วก็แน่นอนนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นก็คือเราสามารถยิงพวกบล็อกได้ด้วยนั่นเองอย่างเมื่อกี้ผมยิงต้นไม้นี่ร่วงไปเลยกันทีเดียวนะครับผมเอาไงซอมบี้เอ้ยหุยหนึ่งนัดหนึ่งตัวนะครับผมโอ้ my god แล้วก็ข้อดีของปืนนี้นะครับก็แน่นอนนะครับผมมันคือกระสุนมันไม่จำกัดนะครับถ้าท่านผู้ชมต้องการยิงแบบรัวๆแบบนี้นะครับก็สามารถทำได้เลยนั่นเองนะครับผมผมว่าเรามาลองขุดเหมืองกันดีกว่านะครับและคราวนี้ผมรู้สึกว่าการขุดเหมืองธรรมดามันน่าจะช้าไปนะครับผมใช้ปืนยิงเลยแล้วกันครับปิ้ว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 ไหนซอมบี้เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้มาซอมบี้มาครับเอออ้าวสู้ไม่ได้ดิโอเคต่อไปนะครับผมจะรีบทำการยิงลงไปด้านล่างด้วยความรวดเร็วเลยนะครับผมโอเคบอกว่าวันนี้เราจะเจอเพชรกันนะครับท่านผู้ชมเพชรก็ไม่ใช่ว่าหาได้ง่ายๆนะครับเอ้ยด้านบนเหมือนมีซอมบี้มันจะลงมาไม่ได้ลงมาหรอกไม่ได้ลงมาหรอกเลยมาคราวนี้เราลองขุดลงไปเรื่อยๆกันก่อนเลยดีกว่านะครับหวังว่าเราจะได้เจอตัวของ diamond ภายในคลิปนี้ให้ได้ครับนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอ diamond แล้วนะครับทุกคนทีนี้นะครับเมื่อเราขุด diamond นะครับก็คือเรากดใช้ไอ้ตัวของ pickaxe เนี่ยขุดออกมาได้เลยนะครับไม่สามารถใช้ตัวของดาบได้นะครับหรือว่าคุณจะใช้ปืนยิงก็ยังได้เหมือนกันนั่นเองนะครับถ้าคุณอยากแบบขี้เกียจแบบเอา pickaxe ขุดนะครับหรือว่าจะคิดว่าเป็นสไตล์แบบเท่ๆก็ได้นะครับคนหล่อเท่เขาใช้ปืนขุดเหมืองกันนะครับทุกคนโอเคโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ย ก็สำหรับตัวของรายละเอียดเกมนี้ครับก็มีประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับลิงก์โหลดเนี่ยผมแปะไว้ที่ด้านล่างคลิปแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าอยากเห็นรายละเอียดแบบเต็มๆนะครับท่านผู้ชม ก็แนะนำลองไปดูคลิปของผู้สร้างตัวของเกมนี้กันได้เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมลิงก์แปะไว้ที่ใต้คลิปเหมือนกันแล้วนั่นเองนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็คงขออำลากันไปเพียงเท่านี้กันก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีนะครับผมวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมวันศุกร์ตอนสี่โมงเสาร์อาทิตย์ตอนเก้าโมงเช้านะครับผมโอเคผมไปละสวัสดีครับ โอ้เฮ้ยอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อให้กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ